สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า โมฆกรรม แปลว่าการกระทำที่เป็นโมฆะ ท่านผู้ชมครับ กรณีที่นายชัดชลวร ได้ลาออกจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2554 เพื่อเปิดทางให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนอื่นเป็นประธานแทน ที่ผมพูดไว้เมื่อตอนที่แล้วนั้น ถ้ายึดถือตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่กล่าวถึงเมื่อตอนที่แล้ว นายชัดชลวรก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปด้วย และในระหว่างที่รอการสรรหา และโปรดเกล้าแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่เข้ามาแทน ก็ต้องถือว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ ตามมาตรา 209 วรรค 3 จึงเหลือแค่ 8 คน ดังนั้นการที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำการประชุมเพื่อเลือกนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่โดยมีนายชัดชลวรทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมอยู่ด้วย จึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 204 วรรค 1 มาตรา 204 วรรค 4 มาตรา 208 วรรค 1 และวรรค 2 มาตรา 209 วงเล็บ 3 และมาตรา 209 วรรค 3 ซึ่งมีผลทำให้ ประการที่ 1 การปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมเพื่อเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่ของนายชัดชลวร รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ของนายชัดชลวรมาตลอดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ประการที่ 2 การประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีนายชัดชลวรเป็นประธาน เพื่อเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่คือนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์จึงต้องตกเป็นโมฆะ เพราะไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เพราะในจำนวนบุคคล 9 คนที่ร่วมประชุมและลงมติอยู่นั้น ปรากฏว่ามีบุคคลที่มิได้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญร่วมอยู่ด้วย 1 คน ประการที่ 3 การนำชื่อนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ซึ่งขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงแต่งตั้งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ ถือว่าไม่เป็นไปตามกระบวนการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ จึงมีผลทำให้กระบวนการเลือกและแต่งตั้งนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญต้องตกเป็นโมฆะตามไปด้วย และผู้ที่ต้องรับผิดชอบในกรณีที่ 3 นี้คือประธานวุฒิสภา ซึ่งเป็นผู้ที่นำชื่อนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ เรื่องในลำดับต่อมาของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 216 วรรค 2 วรรค 3 และวรรค 4 ที่บัญญัติว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์คณะทุกคน จะต้องทำความเห็นในการวินิจฉัยในส่วนของตน พร้อมแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมก่อนการลงมติ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และความเห็นในการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกคน ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อยต้องประกอบด้วยความเป็นมา หรือคำกล่าวหา สรุปข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการพิจารณา เหตุผลในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นอ้างอิง ท่านผู้ชมครับ นับตั้งแต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้เริ่มปฏิบัติหน้าที่เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าสังเกตให้ดี จะเห็นว่ามีการกระทำหรือการวินิจฉัยที่ไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติมาตรา 216 วรรค 2 วรรค 3 และวรรค 4 อยู่หลายเรื่อง หรือเกือบจะทุกเรื่องก็ว่าได้ ทั้งนี้ถ้าได้มีการตรวจสอบและไต่สวนกันจริงๆ หรืออย่างน้อยไม่ต้องตรวจสอบหรือไต่สวนอะไรเลย นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ก็เคยออกมาสารภาพว่าการวินิจฉัยกรณีนายสมัครสุนทรเวชเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนจัดทำรายการชิมไปบ่นไปออกอากาศทางโทรทัศน์นั้น กระทำแบบสุกเอาเผากิน ผิดพลาดใช้ไม่ได้และช่วย นอกเหนือจากการเอาความรู้สึกส่วนตัวไปใส่ในคำวินิจฉัยกรณีสั่งยุบพรรคและตัดสินกรรมการบริหารพรรคพลังประชาชนเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2551 ท่านผู้ชมครับ ที่บอกว่าเกือบทุกเรื่อง น่าจะไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 216 ทั้ง 3 วรรคดังกล่าวนั้น อธิบายได้ดังนี้ กรณีตามวรรคสองที่บัญญัติว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนจะต้องทำความเห็นในการวินิจฉัย ในส่วนของตนพร้อมแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมก่อนการลงมติ ก็ไม่เห็นจะทำกัน เพราะเกือบทุกครั้งที่มีข่าวผ่านทางสื่อมวลชนว่าตุลาการหลายคน มาทำคำวินิจฉัยส่วนตนภายหลังจากที่ได้ลงมติไปแล้ว ส่วนกรณีตามวรรคสาม ที่บัญญัติว่าให้นำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และความเห็นในการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกคนไปประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้น กว่าที่สาธารณชนและสื่อมวลชนจะได้เห็นในราชกิจจานุเบกษาเวลาก็ผ่านไปหลายเดือน จึงไม่สามารถตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญได้เลย และกรณีตามวรรคสี่ที่ระบุถึงองค์ประกอบอย่างน้อยของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ถ้าดูในประกาศ ราชกิจจานุเบกษาจะเห็นว่ามีอยู่หลายกรณีทีเดียว ที่มีองค์ประกอบไม่ครบตามวรรคสี่ที่ว่านี้ แต่ที่แน่ๆมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่พอถึงตอนที่จะทำคำวินิจฉัยกลาง ส่วนศาลรัฐธรรมนูญ ก็สั่งยกคำร้องเสียดื้อๆโดยอ้างเหตุผลว่า หมดอายุความ ซึ่งเท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีคำวินิจฉัยในเรื่องดังกล่าว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า โมฆกรรมแปลว่าการกระทำที่เป็นโมฆะก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ